ห้องน้ำของสำนักงานที่ดินเป็นภาพลักษณ์หนึ่งของกรมที่ดินที่ต้องให้ความสำคัญและใส่ใจเป็นพิเศษ สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาสาขาจุน เป็นหน่วยงานที่ให้บริการในส่วนภูมิภาคของกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ส่วนหนึ่งที่สำคัญในการให้บริการคือการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการแก่ผู้มาติดต่อขอรับบริการ เพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวกคือห้องน้ำสาธารณะ กรมที่ดินได้จัดให้มีโครงการประกวดห้องน้ำสะอาดแห่งปีของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นว่าห้องน้ำสำนักงานที่ดินทุกแห่งมีความสะอาดเพียงพอปลอดภัย และเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ แฮส สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาสาขาจุน จึงได้พัฒนาและยกระดับห้องน้ำสาธารณะของประชาชน เพื่อให้ได้เกณฑ์มาตรฐานระดับประเทศตามโครงการประกวดห้องน้ำสะอาดแห่งปีของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องน้ำสำหรับประชาชนของสำนักงานตั้งอยู่ภายนอกตัวอาคารสำนักงานในที่โล่งแจ้ง สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ใกล้ที่จอดรถมีทางลาดขึ้นลงมีแถบแสดงพื้นต่างระดับมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน โดยแยกเป็นห้องน้ำหญิงสี่ห้อง ห้องน้ำชายสองห้อง โถปัสสาวะชายจำนวนสองโถ และห้องน้ำสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์รวมถึงห้องน้ำเพศทางเลือกจำนวนหนึ่งห้อง พร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ ภายในห้องน้ำจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ พื้น ผนัง เพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ สะอาดไม่มีคราบสกปรกอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ ประตูห้องน้ำ ที่จับประตู ลูกบิดเปิดปิด และที่ล็อกด้านในสะอาดอยู่ในสภาพดี มีแสงสว่างเพียงพอสามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ น้ำใช้สะอาดเพียงพอ และไม่มีลูกน้ำยุงในภาชนะเก็บกักน้ำ ขันตักน้ำสะอาดอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ มีสายฉีดน้ำชำระที่สะอาด อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาด ไม่มีคราบสกปรก ใช้สมุนไพรไทย ใบเตย ผลมะกรูด ช่วยปรับกลิ่นภายในห้องน้ำเพิ่มความสดชื่นให้แก่ผู้ใช้บริการ มีสบู่ล้างมือพร้อมให้ใช้ตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ มีถังรองรับขยะมูลฝอย สะอาด มีฝาปิดอยู่ในสภาพดีไม่รั่วซึม มีพัดลมระบายอากาศ สามารถระบายอากาศได้ดี ไม่มีกลิ่นเหม็น สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูล และถังกักเก็บไม่รั่วแตกหรือชำรุด จัดให้มีการทำความสะอาด และระบบการควบคุมตรวจตรา เป็นประจำเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด โดยมีช่วงเวลาทำความสะอาด แปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ของทุกวันที่เปิดรับบริการ มีฝารองนั่งชักโครกสำหรับเด็ก เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับบุตรหลาน ของผู้มารับบริการ มีการทำแบบประเมินความพึงพอใจ ของผู้มาใช้บริการห้องน้ำประชาชนในรูปแบบตู้รับฟังความคิดเห็น และแบบสแกน คิว อาร์ Code นอกจากนี้ยังมีการแสดงองค์ความรู้ เกี่ยวกับความรู้เรื่องที่ดิน ที่เป็นประโยชน์ให้แก่ประชาชนผู้มาใช้บริการ บริเวณโดยรอบห้องน้ำประชาชน ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณด้านหน้าห้องน้ำให้มีความร่มรื่น ความสวยงามสบายตาน่ามอง พร้อมทั้งมีที่พักคอยไว้รองรับบริการประชาชน และเรายังได้มีการบริหารจัดการห้องน้ำอย่างเป็นระบบ มีการจัดการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้หลอดไฟแบบประหยัดพลังงาน โดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับแสงสว่าง เมื่อมีผู้ใช้บริการเข้าห้องน้ำไฟจะเปิดเองอัตโนมัติและปิดเองอัตโนมัติ นอกจากนี้มีการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์เพื่อส่องสว่างบริเวณด้านหน้าห้องน้ำ ยามค่ำคืน มีการใช้โถปัสสาวะแบบอัตโนมัติ ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดน้ำและพลังงาน โดยใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ในการทำงานของระบบเซ็นเซอร์กับระบบชำระล้าง มีการแสดงป้ายรณรงค์การรักษาความสะอาด การประหยัดพลังงาน การประหยัดน้ำ มีการติดตั้งเครื่องตรวจจับควันไว้ภายในห้องน้ำ เพื่อป้องกันการแอบสูบบุหรี่ โดยเครื่องดังกล่าวจะส่งเสียงเตือนเมื่อมีควันบุหรี่ ผลการประเมินความพึงพอใจของผู้มารับบริการการใช้ห้องน้ำ ทั้งสองแบบมีผลการประเมินดีมาก เฉลี่ยร้อยละเก้าสิบในแต่ละเดือน สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาสาขาจุน ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไว้บริการแก่ผู้มาติดต่อขอรับบริการ เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร สุขอนามัยที่ดีของประชาชนผู้มาใช้บริการ และหวังให้ผู้ใช้บริการเกิดความพึงพอใจสูงสุดตลอดไป